แม่งเกมว่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกับรายการแม่งเกมว่ะนะครับพบกับผมนะฮะเกมทรงไทยเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดอยุธยาเนะพอดีว่าวันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตวันลอยกระทงวันนี้เดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วก็เราจะอัพคลิปแบบ real ๆกันไปเลยนะฮะวันนี้ ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมอยาก unbox มากเลยเพราะว่าจากคลิปที่แล้วที่เราคุยกันไว้ว่าจะมีรองเท้า5คู่สุดท้ายเนาะที่ยังไม่ได้แกะกล่องในปีนี้ แต่พอดีว่า วันนี้ผมเก็บของแล้วก็ไปเรียกนะไป คุยของแล้วก็เจออีกคู่หนึ่งครับที่เป็นกล่องตัดฝาที่ลดราคา on sale มาแล้วเนี่ย คือยัง ไม่ได้แกะป้ายพอดีเลยแกะมาใช้ตอนเช้าพอดีว่าตอนเช้ารีบมากนะครับในการออกเดินทางมาที่จังหวัดอยุธยาพอดีว่าแบบแอบสายนิดนึงพอดีว่าวันนี้เราอยาก unbox มากแต่มาไม่อะไรแกะกล่องไม่ทันจริงๆก็เลยแกะมาก่อนใส่เดี๋ยวมา unbox ที่โรงแรมในระหว่างรอไปเล่นเนาะโอเค ก็วันนี้นะครับผมอยากเป็น unbox เป็นรองเท้า sandal นะครับก็คือรองเท้าแตะที่มีสายรัดเนาะคือในคลิปก่อนๆเนี่ยมันจะมีที่ผมเคย รีวิวไปแล้วหรือ unbox ไปแล้วก็คือเจ้า sandal ของเป็นของ ACG นะฮะเป็นรองเท้าคล้ายรองเท้าแตะของเดินป่าคือ ACG เนี่ยก็คือเป็นแบบ สาย trail สายเดินป่าเหมือนกันแต่วันนี้ผมอยากมา unbox ตัวหนึ่งชื่อ Nike OneOnta NN Sandal หรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะลงชื่อรองเท้าไว้ตรงนี้แล้วกันนะวันนี้ผมอยาก มารีวิวรองเท้าตัวหนึ่งหรือว่า unbox ก็ได้เปิดกล่องพร้อมกันขอโทษทีตัดป้ายไปแล้ว ก็คือเจ้าตัวนี้ครับเป็น sandal ของนักวิ่งสาย trail นี่ก็คือ รองเท้า sandal OneOnta นะฮะ ON แล้วก็ TA เนาะไม่รู้อ่านว่าอะไรถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะก็คือเป็นรองเท้า sandal trail นี่แหละ เป็นรองเท้าแตะสาย trail ผมบอกเลยว่า ไม่รู้ว่า มีคนเคยรีวิวไปยังแต่ผมอยากรีวิวเพราะว่าผม อยาก unbox อีกสักครู่หนึ่งนะฮะนี่อยู่นี่นะข้างมันอยู่นี่ก็คือว่าผมได้สีน้ำตาลมา ก็คือเป็นของผู้ชายนะที่จริงอยากได้สีดำล้วนเป็น triple black แต่มันที่ผมไปเจอมีแต่ของผู้หญิงแต่ผู้ชายจะมีสีนี้กับสีเขียวอ่อนพอดีว่าสีเขียวอ่อนผมรู้สึกว่าถ้าไปลุยแล้วเนี่ย มันจะเปิดง่ายค่อนข้างเปิดง่ายแต่สีถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยผมว่ายังพอลุยได้นะวันนี้ผมก็ใส่มาพร้อมถุงเท้า1คู่โอเค เจ้าตัวนี้นะครับที่ผมชอบคือเป็นรองเท้าแตะ คือ ผมว่าสายป่าช่วงนี้คนกำลังฮิตกันนะแล้วก็เป็นสายแคมป์ที่ฮิตมาประมาณหลายปีและในช่วงโควิดก็แล้วแต่แต่เนี้ยผมว่าไม่ได้แค่สายป่าเดียวนะผมว่าอึดถึกทนด้วยเพราะว่าเนี่ยวันนี้ผมใช้เดินมาแล้วแล้วลองตอนใส่ไป sound check เนาะแล้วลองเคาะพื้นดูนะฮะ โคตรแข็งปากอะเนี่ย หัวมันเห็นปะนิ่มแค่ตรงนี้เองอะแต่เขาตรงกลางเนี่ย พื้นโซนที่เป็นสีดำเนี่ย โคตรแข็งปาก แล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยฮะ คือช่องเรียกอะไรนะ พื้นเนี่ยโคตรลึกเลยเห็นปะ เหมาะสำหรับสาย trail สาย trail นี่พื้นตรงนี้จะชอบลึกเนาะโอเค ผมว่ายังไงอะแบบในราคาตัวนี้ก็ประมาณ 2,400 บาทนะ แต่นี่ผมซื้อในกล่องตัดฝามาที่ Premium Outlet เมืองทองนะครับ ลองไปดูกันนะ เผื่อจะมีนะ ก็ซื้อมาราคาพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ราคาเต็มอยู่ที่ 2,400 แล้วก็นี่นะฮะ สัญลักษณ์ trail ก็คือตรงนี้เห็นปะ Triple Black อยู่ตรงพื้น Triple Black เลย แล้วก็ผมชอบไม่ใช่แค่นี้นะฮะ คือรายละเอียดค่อนข้างแบบ trail ก็คือแบบสี earth รักโลก แล้วก็ผมว่ากล่องเขาเป็นกล่องรีไซเคิลด้วยตัวเนี้ยก็อยากเหมือนไม่แน่ใจว่าพื้นเนี่ย ทำมาเพื่อรีไซเคิลหรือว่ามันเหมือนแบบพื้นบดแล้วก็ที่สำคัญเห็นไหม ตรงเนี่ยตรงก้นตรงเนี้ยก็เป็นแบบ ก้นรองเท้าจะเป็น Nike Trail ด้วยโคตรเจ๋งทั้งสองด้านนะฮะ โอเค ส่วนพื้นเนี่ยโหเขาซ้อร่องจนถึงเนี่ยนะเห็นปะ ถึงส้นเลยอ่ะโคตรสวยเลย จริงๆแล้วแค่ซื้อมาก็ทั้งเท่แล้วก็วินเทจเหมาะสำหรับสายเดินป่าสาย trekking สายเดินเล่นยันแฟชั่น streetwear อะไรโหแบบแล้วแต่ match เลยนะฮะ แล้วก็ swoosh เนี่ยผมว่าโคตรเจ๋ง เพราะว่าตรงนี้เป็นสีส้ม แล้วก็เหมือนแบบสีเนื้อเนื้อน้ำตาลเนาะถ้าใส่สีดำเนี่ยค่อนข้างสีนี้ผมบอกเลยว่าใส่ค่อนข้างง่าย แล้วก็ แต่งตัวง่าย ได้หลายสไตล์ด้วยนะฮะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบ sandal เนาะผมว่าวันนี้ผมใช้เดินแล้วเดินไปประมาณสักพักหนึ่งก็สบายดีไม่เมื่อยไม่อะไรเลย ก็คือใส่แล้วก็ผมว่ายังไงอะด้วยพื้นเนี่ย ซื้อมาคุ้มแน่นอน เพราะว่า ใส่แล้วก็น่าจะคงทนด้วยนะเพราะว่าพื้นแข็งแรงมาก เพราะว่ามันเป็นรองเท้าสำหรับใส่ วิ่ง trail อะวิ่งในป่า ในพื้นขรุขระลูกรังอะไรเงี้ย ผมว่า match มาก ๆ เลย แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ detail ข้างล่างนี่โลโก้ Trail อยู่ตรงนี้นะ ตรงพื้นนะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นคำว่า Nike Trail swoosh อยู่ตรงนี้ แต่แอบมีด้วย Nike แอบมีซ่อนเล็กๆ ตรงนี้ด้วยนะฮะ เห็นไหม swoosh เล็กๆ น่ารักน่ารัก ตรงนี้นะฮะเป็น detail เล็กๆ น้อยๆ ส่วนป้าย ไซส์ก็จะอยู่ตรงข้างหลังนะ ด้านหลังตรงนี้ ส่วนถามเรื่องไซส์ ผมไม่แน่ใจว่ามีเบอร์ครึ่งหรือเปล่า แต่ส่วนมากที่ผมใส่รองเท้าแตะมาเนี่ย ผมจะได้แต่เบอร์เดียวมาตลอด จริงๆ แล้วผมใส่รองเท้า 26.5 เซนนะฮะ ประมาณเบอร์ 8 ครึ่ง แต่อันเนี้ยเป็นเบอร์ 8 ผมไม่แน่ใจว่า sandal เนี่ยแบบรองเท้าแตะเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์เดี่ยวหรือเปล่าแบบ 8 9 10 11 เลยอาจจะไม่มีครึ่งหรืออาจจะมีก็ได้ลองมาคอมเมนต์แนะนำกันดูเนาะโอเค ยังไงก็ วันนี้นะครับ ฝากด้วยนะฮะสำหรับเจ้า Nike Trail One on Tra แล้วกัน One on Tra เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้เนาะ Sandal นะครับเป็นรองเท้าแตะ trail อีกคู่หนึ่งที่โคตรน่าสนใจและโคตรจ้าบ ถ้าใครมีแล้วสีไหนลองอวดกันดูนะ ยังไงขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆ พอดีว่าวันนี้ผมมาเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดอยุธยา ตรงกับวันลอยกระทง ผมอยากอัพแบบสดๆ real ๆ ให้พี่ๆน้องๆดูกัน ในวันนี้ว่าวันนี้ผมแต่งตัวยังไงมา ผมชอบมากๆเลย อยากแบบใจร้อนอ่ะ อยากรีบอัพรีบตัดให้ทุกคนได้ดูในวันลอยกระทงด้วย แล้วก็วันลอยกระทงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ออกไปลอยกระทงที่ไหนก็เดินทางขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ